บ
เฮ้ยชาญผมตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะติน ก็ เราสองคนเดินทางมาถึงตอนอวสานของเรื่องราวของเราแล้ว
ครับ
คุณมีอะไรอยากจะพูดกับคนดูไหม
ก็
ที่ดูอยู่ในฮอลล์แล้วก็ที่ดูอยู่ทางบ้านทุกคนเลย
ขอบคุณที่ ดูชีวิตของพวกเราตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนสุดท้ายนะครับ ขอบคุณที่เชียร์พวกเรามาในทุกๆอุปสรรคที่พวกเราเจอ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบในเรื่องราวของตินกับชาญนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวให้ชาญเขาพูดบ้างครับ อาจารย์คุณว่าไงบ้าง
ก็ ก่อนจะ พูดถึงคนดูก็อยากขอบคุณตินที่เข้ามาเติมเต็มหัวใจของชาญให้ กลายเป็นคนที่ดีขึ้นนะ ผมขอบคุณคุณนะ
เฮ้ยขอบคุณคุณอาจารย์
เขินไง
เมื่อกี้ก็เขินแล้วนะตอนที่ดู
แล้วก็ ขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยครับที่ดูอยู่ในฮอลล์แห่งนี้แล้วก็ที่ดูอยู่ทางบ้าน ถ้าไม่มีทุกคน support ก็คงจะไม่มีซีรีส์ดีๆแบบนี้ ให้เกิดตัวละครแล้วการเดินทางของ ชาญกับติน แล้วก็ที่สำคัญเลย ก็ต้องขอบคุณทีมงานเบื้องหลังทุกคน ขอบคุณทีมเขียนบท ที่เขียนบทสนุกๆให้ทุกคนได้มีความสุขแบบนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณทีมนักแสดงคนอื่นทุกๆคนเหมือนกันนะครับซึ่งวันนี้ก็มาด้วยเช่นกันนะครับ เราจะได้พูดคุยกับ
อยู่ตรงไหนล่ะครับอ้าว
แล้วก็ ขอบคุณทีมงานทีมอื่นๆทีมเบื้องหลังทุกๆคนเลยแล้ว ท้ายที่สุดแล้วจริงๆมีหนึ่งคนที่ผมอยากขอบคุณจากใจจริงๆคือ ขอบคุณพี่วอผู้กำกับที่คอยดีไซน์ moment ต่างๆของชาญกับติน ให้มันออกมา สนุก แล้วก็ ทำให้ความรักของชาญกับติน มันสมบูรณ์แบบขนาดนี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ